สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาอ่านภาษาพาทีป.2 บทที่ 1 เรื่องน้ำใส มาดูกันสิว่าคำนำเรื่องมีอะไรบ้างเอ่ย รู้จักคำนำเรื่อง โบ ไข่ เล้า ราด บิน ปีก ยิ้ม มอง ไหว้ รูป แคร่ ถ้วย ตะกร้า ผึบผับ สีแดง สีเขียว ผู้หญิง หลังคา น้ำหวาน น้ำแข็ง น้ำแข็งกด น้ำแข็งใส ไม้เสียบ ย่ำเท้า กระติก